สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 6 มีนาคมนะคะ ช่วงนี้อากาศแล้วก็ร้อนนะคะ วันนี้ก็เลย มาสวนนะคะ มาสวนมะม่วง ก็เลยพาเพื่อนๆมาชม ช้างเผือกปัจจเวกนะคะ ซึ่งเป็นไม้มงคลโบราณนะคะ ซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าใครปลูกไว้ในบ้านแล้วจะช่วยเสริมอำนาจบารมีนะคะ ป้องกันภูตผีปีศาจที่จะมาทำร้ายนะคะ ที่จะมาทำร้ายเจ้าของบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นช้างเผือกปัจจเวกนี่ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลโบราณนะคะ บางคนอาจจะมีแล้ว บางคนก็ มีแล้วอาจจะไม่รู้จักนะคะ อันนี้ของพี่กันตรีเนี่ยเขาเรียกว่า ช้างเผือกปัจจเวกนะคะ ซึ่งมี3,000ด้วยกัน นะของอีก2,000นะพี่กันตรีก็ยังไม่มีเนาะนะ อันนี้เป็นช้างเผือกปัจจเวกนะคะ จะไม่เหมือนกัน นะคะ ตัวนี้ก็จะสวยนะคะ สวยงาม เพราะว่าสรรพคุณนะคะสรรพคุณหรือเป็นไม้มงคลที่ ช่วยเสริมอำนาจบารมีนะคะเนาะทำให้มีโชคมีลาภมีวาสนานะคะ แล้วก็การเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ นะเจ้านายก็ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ นะซึ่งถือว่าเป็นไม้มงคล น่าจะประมาณสัก40 กว่าปีที่แล้วอะเนาะตรงเนี้ยต้นนี้นะคะ40 กว่าปีที่แล้วนะคะ ที่มาอยู่กับเรานะคะ แล้วก็ เขาก็มาอยู่สวนนี่แหละเนาะ เฝ้าสวนให้พี่กันตรีเนาะเป็นเฝ้าสวนมะม่วงนะคะ ก็อยู่อย่างนี้ตลอดจะแล้งจะร้อนแบบไหนเขาก็อยู่ยงคงกระพันนะคะ อันนี้คือช้างเผือกปัจจเวก นะ ถ้าใครปลูกไว้ในบ้านก็จะช่วยกันภูตผีปีศาจนะคะ แล้วก็สิ่งชั่วร้ายต่างๆที่จะ มาทำเจ้าของบ้าน นะคะ ก็เปรียบเสมือน ช้างเผือกนะคะ ซึ่งเป็นช้าง ประจำของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะคะ ใครก็ต้องมีช้างเผือกไว้ครอบครองนะคะ เนาะอันนี้ก็คือว่านพญาช้างเผือก ปัจจเวกนะคะ ทั้งสวย สวยทั้งใบทั้งต้นนะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะ อันนี้ก็ประมาณเดือนมีนาคมแล้วนะคะ อากาศก็ร้อน พี่กันตรีก็ไม่เคยรดน้ำเขาเลย ไม่เคยรดน้ำก็ของเขาก็อยู่อย่างเงี้ยนะคะ ไม่เคยรดน้ำเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครมาเที่ยวสวนนะคะ พี่กันตรีให้เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้เนาะ ใครอยากได้ให้เลย ช้างเผือกปัจจเวกนะคะ แต่ว่าลักษณะพิเศษเขาก็คือเวลาตัดนะ เพื่อนๆต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่ายางของเขาเนี่ยจะทำให้คันนะคะ นะ ทำให้คัน มียางตามป้องนะคะ จะทำให้คันได้ขายได้นะคะ นี่ก็มีคนก็มาเอาเรื่อยๆนะ มีคนก็มาขอไปเรื่อยๆเหมือนกันแหละ แต่เขาก็ไม่หมดอ่ะนะเขาก็อยู่อย่างนี้ตลอดนะคะ ช้างเผือกปัจจเวก ช่วยกันผุดผีปีศาจนะคะ สิ่งชั่วร้ายเนาะ สวยงามนะคะสวยงามมากๆเลย มาทีไรพี่กันตรีก็จะ เข้ามาดูเนาะตอนนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะคะเดี๋ยวก็มีนาเมษานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาจะเป็นแบบไหนไม่ได้รดน้ำเลย เนี่ยอันนี้คือไม่ได้รดน้ำเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาชอบนะคะจะชอบแดดร่มรำไรนะคะ แดดร่มรำไรนี่เขาจะอยู่ใต้ต้นมะม่วงต้นมะพร้าวนะคะเพื่อนๆลองมาดู โอ้ตอนนี้มีลมกระโชกแรงมาเลยนะ คงจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ เย็นนะคะอยู่ตรงนี้เย็นมากเลย ใต้ต้นมะม่วงใต้ต้นไม้นะคะช้างเผือกปัจจเวกของเรา จะช่วยดูแลนะคะดูแลเจ้าของดูแลบ้านดูแลสวนของเราไม่ให้ใครเข้ามาทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แม้กระทั่งป้องกันผุดผีปีศาจนะคะที่จะเข้ามาทำ อะไรให้เรานะเพื่อนๆเนาะ ซึ่งเป็นความเชื่อแบบนั้นนะคะ ก็ไม่ให้เชื่อนะคะไม่ให้เชื่อเนาะแต่ว่าเขาเล่ากันมา แบบนั้นเนาะเพื่อนๆนะ สมัยก่อนต้นละพันนะเพื่อนๆเนาะ แพงมาก ก็เป็นตระกูลอโกนิมาเหมือนกันนะคะ ว่านพญาช้างเผือก ต้นนี้ยิ่งสวยนะคะ การขยายพันธุ์ก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆนะตัดเป็นป้องเลย ถ้าป้องเขาลงดินตรงไหนเขาก็จะมีรากออกนะคะเพื่อนๆ ป้องแบบนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยจะมีรากทุกป้องเลยนะคะเราก็ตัด นะคะ สวยงามนะคะต้นขาวๆสวยมากเลย นี่ก็เหมือนกัน ต้นขาวสวยนะคะช้างเผือก ปัจจเวก บางคนอาจจะมีแล้วนะคะ แต่จะไม่รู้จักนะคะ ไม่รู้จักชื่ออะไรอะไรเงี้ยเนาะก็คือ ตัวนี้เขาเรียกว่าว่านพญาช้างเผือกปัจจเวกนะคะ อยู่ใต้ต้นมะม่วงเฝ้าสวนมะม่วงให้พี่กันตรีนะคะเนาะ เฝ้าสวนมะม่วง อยู่แดดร่มรำไร ถ้าแดดจัดมากใบก็จะไหม้นะคะเพื่อนๆเนาะ นี่เป็นสวนมะม่วงนะคะ ประมาณนี้เลย ว่านพญาช้างเผือกปัจจเวก ขยายพันธุ์นะไม่ยากเลยนะคะ